สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ผมจิ๋วชิปจา Channel และเราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon เวอร์ชัน Master Rank Monster ที่ผมจะต้องไปจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Malzeno นะ อาวุธที่สุ่มได้ก็คือ Sweet Axe เจ้า Malzeno น่ะเป็นหนึ่งใน3 T-Lord และจะเป็นมอนสเตอร์เรือธงในภาค Sunbreak ด้วยนะครับ ธาตุที่มันแพ้ก็คือธาตุมังกร แล้วก็การโจมตีของเจ้า Malzeno จะทำให้เราติดสถานะพิเศษที่เรียกว่า Blood Blight ได้ Blood Blight น่ะจะทำให้เลือดของเราค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่การโจมตีของเราจะสามารถดูดเลือดคืนมาได้นะครับ อะไรมันเทอร์เบิร์ดเคาน์เตอร์ ฟันเข้าไป ร้องก็เคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่ง หางเคาน์เตอร์อ้าวไม่โดนแล้วคราวนี้ ตั้งเคาน์เตอร์ แต่มันหนีไปทางนู้น มือมาปึ๊บหลบ กลิ้งม้วนหน้าเข้าไปใกล้ๆ เคาน์เตอร์สวนกลับไป ถึงกับแขนแตกกันเลยทีเดียวเฮ้ยโดนกัดกระเด็นกระดอน ตั้งเคาน์เตอร์ มาเอาเว้ยเร็วไปโอ้โหระเบิดมาเป็นทอดๆจับเข้าหน้าเอาหัวแตก ตั้งเคาน์เตอร์ช้าไปแต่ว่า Infinite Heart เด้งช่วยชีวิตเอาไว้ กลิ้งเข้ามาม้วนหน้า ฟัน ทำอะไร โอ้โหลูกบอลธาตุมังกร ตั้งเคาน์เตอร์รอ โดดมาก็เคาน์เตอร์สวนไปกระเด็นกระดอน อ้าวมึน อ้าวปีกแตกหรืออะไรสักอย่างแตกก็ไม่รู้วิ่งมาที่หางฟันหางก่อนหางนี่ก็ขาดได้เหมือนกันติด paralyze อีกทีนี้ไม่ค่อยดีนะมันล้มก็ปล่อยมันล้มไปก่อนแล้วค่อยติด paralyze ที่หลังมันจะ chain CC ได้ดีกว่าแต่ก็ช่างมันฟันไปเรื่อยๆอ้าวล้มอีกแล้วแล้วก็มีอะไรสักอย่างแตกก็ไม่รู้ มือกวาดติด Intrepid Heart อันนี้ไม่ติดละตัวกระเด็นแทน อ๋อนี่ไงเศษหางขาดปักพื้นอยู่ตรงเนี้ย ดักรอเคาน์เตอร์ แต่ว่ามันไม่ได้เล็งลูกบอลมันมาไม่โดนเลยหางกลิ้งหลบไม่พ้นโดนจิ้ม อ่ะตอนนี้ผมติด Blood Blight แล้วครับสัญลักษณ์มันจะคล้ายๆกับเลือดสีชมพูนะอยู่ที่แถบสถานะ เวลาเราโจมตีเราจะสามารถดูดเลือดคืนมาได้ ร้อง เอ้าเฮ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วร่างนี้มันก็จะดุดันยิ่งกว่าเดิมหางมา ตั้งเคาน์เตอร์ ไม่ทันโดนขย้ำ หลบโอ้พ้นพอดี ตั้งเคาน์เตอร์รอมาไหมมาหางมาเอ้าเร็วไปหน่อยผิดจังหวะกันหางสองเอ้าโอเคฟันหางมันกระตุกพอดี อ่ะหนีไปละเดี๋ยวค่อยตามไปจัดการมันเมื่อกี้ทามายิงดากอนเนเตอร์นะแต่ว่าไม่โดน เอเลเมนทัลบดเคาน์เตอร์ กระเด้งกระดอนสับอีก2ทีตั้งเคาน์เตอร์อีกไม่ทันโอ้ยโดนจับ ดูดเลือดบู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 ด ตัวแทบแห้งโอ้ยแย่แล้วไม่มีไวบักโดนคืบซ้ำ
倒れそう。
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ชุดเกราะระดับนี้แล้วก็นะตุยเย่ไปแล้ว ตั้งเคาน์เตอร์รอไว้ เคาน์เตอร์เอ้า มาเป็นรูปไซโค้งไซโค้งมันก็ไม่โดนสิครับอย่างเงี้ย ฟันฟันเอ้า ล่างสองระเบิดกันเลยทีเดียววิ่งกันมาที่หน้าฟันต่อไม่รอเรานะ ขอจิ้มซีโร่ซัมเอ้าพลังงานไม่มีตั้งเคาน์เตอร์เอ้าไม่ทัน สาดน้ำยาไป หลบ สาบเข้าหัว อุ้ยโดนหาง ตัวเป็นรู ไอ้จะจิ้มซีโร่ซัมว่ามันโยกหัวหลบไปเมื่อกี้จิ้มไม่โดน มาละคิตเตอร์เนเตอร์ เตเนเตอร์ ยิง อุเต้ ล่วงเรียบร้อยเอามา สับเข้าไปที่หัว อ่ะไม่ค่อยโดนอ่ะหมุนกลับมาใหม่ จิ้มมันเลยละกันขึ้นหัวไป Zero Sum Discharge ระเบิด discharge ออกมา เอ้าพลังงานหมด โดนปีกจิ้มเข้าใส่ อ่ะเมื่อกี้จะเปลี่ยนร่างแล้วแต่ยังก่อน หางหลบ สับหัวถึงกับนอนมึนกันเลยทีเดียวกิ้งเข้ามาที่หัว กิ้งไม่เข้าโอเคเข้าละไม่รู้ว่าเข้าได้ยังไงนะแต่มันก็เข้ามาที่หัวได้ละมันก็ ลูปคอมโบฟันหัวไปเรื่อยๆ หนีแล้วปะ สงสัยกำลังจะหนีหรือว่าออกนอกระยะเฉยๆ เปลี่ยนร่างสองแล้วเอ็นจะไปท้าทำงาน สับเข้าไป
最高のお供だね。
ตั้งเคาน์เตอร์ล้อเอลิเมนต์เบิร์ดอ้าวไม่ได้ เคาน์เตอร์ เอ้า เคาน์เตอร์หางก็ไม่ติด มาเคาน์เตอร์อีก สาดไป เอ้า เหมือนโดนขาหลัง โอเค Elemental Burst เคาน์เตอร์ เต็มเต็ม ขี่ได้ก็ขี่ขึ้นไปเลย ดึงไว้บัก ปึ๊บ เล็งเข้าไปที่หัว สับต่อ หมุน หมุน โอเค หน้าฟ้าแล้ว ใกล้จับกลับมาได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นระดับ Elder Dragon จับไม่ได้ เราต้องสังหารอย่างเดียว โอ้โห ร่างระเบิด อย่างนี้ สงสัยตายแล้วแหละ หมุนมา สับ สับ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นขวาน เดินหน้าเข้าไปสับ สับเข้าไป จิ้ม โอเค เรียบร้อย จัดการ Malzeno ได้แล้ว เอาละครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ 17 เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ